เอาถุง เดี๋ยวบ้านพี่น้องกับบ้านยี่ปลาดุ้งขึ้นได้ไหม
สบายดี สบายดีพี่น้องสบายดีเอาอาป่าลุงทุกหมองดูบอน มาพบมาพอกับเฮาอีกแล้วมาพบมาพอกับน้องเบิ้ลอีกแล้ว ในช่องสาวหล้าบ้านนาพี่น้อง
ต้อง
บรรยากาศยามแรงๆเนาะ
ต้องนะพ่อ ต้องน้องเบิ้ลพ่อ
ครับยัง เขาก็จะพาพี่พาน้องมา เลาะเบิ่งทงไห่ทงหน้าพี่น้องเอ้ย
ยังไงแม่
สิไปตามล่าหากบ นำเด็กๆเด็กๆมาใส่เบ็ด บ่ได้มาเลาะให้เลาะหน้าหลายมื้อพี่น้องเอ้ย
ยังไงแม่
น้ำหน้าเฮากะ
บอกก่อน
บ่หลายดอกฝนตกบ่แห้ง
แล้วก็
เห็นบ่พี่น้อง น้องปีใส่เบ็ด
เย้
ใส่เบ็ดจักสิได้กบหรือสิได้เป็ดเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ใส่เบ็ดใกล้ๆเฮือนนี่
สวัสดีปะลุง อ่ะสบายดีไหม
บรรยากาศยามแรงๆเนาะพี่น้อง
สบายดีนะแม่อ้าย
มึง
สบายดี
ใส่ ใส่เบ็ดใกล้ๆเฮือน <laughs> จักสิได้กบหรือสิได้เป็ดน้องเบิ้นไป
บ่ได้หรอกย่างบ่ได้
น้ำบ่หลายบ่
อืมนั่งน้อย
น้องเบิ้นก็ใส่สูทสีแดงแดงฮอดเกิบพี่น้องเอ้ย
แดงคือเอื้อย เอ้ยกระแดง
มึงแม่
เอ้ยกระแดงหมดเสือ
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเขาเฮากัสิเป็นบ่าวเป็นสาวเบิดเลยได้พี่น้องเอ้ยเจ้าหน่อยก็เขาเฮาสิออกห่วงเลยนี่ เขาหน้าเจ้างามบ่บ่เบิด เขาก็พ่วมกำลังขึ้น พี่น้องเอ้ยฝนก็บ่ตกมาใส่ตกก็พอลินลิน
แม่ต้นมันก็พ่อเนี่ยนะเขาเห็นเขาเขาบักเงาหน้าหนู
เฮาเห็นเขาเขาบักยาวๆ
อ้า ขาลงมาคนน่ะ
เขาให้นี่งามเนาะ
เขาเห็นนั่นดิ งามเบอร์บ่แม่
เดี๋ยวไปไปเลาะเบิ่งทงไห้ทงหน้าก่อน
นี่นะไม่ให้ยูพาพี่น้องไปเบิ่ง
พาพี่น้องไปเบิ่งหยัง ไปเบิ่งเขาเจ้าบ่ เขาเจ้าก็เริ่มสูงเลยเด้เนี่ยสิถ่วมหัวเจ้าแล้วนะ เบิ่งเนี่ย
บาดเพิ่นเกี่ยวค่ะ
ว่าวเขาสูงเหมือนก็ลงไปแทกเบิ่ง กำลังเพียงคอ เพียงใส่ เพียงหยัง เพียงปาก
เครื่องปะ เครื่องตาตัวนี้
น้องปีใช้เบ็ดพี่น้อง
อะไร มันก็เขา แค่เห็นบ่
เพราะว่าหน้าเขาดำถี่นะพี่น้อง มันก็เลย
แม่ พากูเขา
คากูเขา
แม่เขา
พูนน้องกันก็ไปพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
ไปเดี๋ยวเขาสิพาพี่พาน้องไป
เขานะ เที่ยงอันนี้เขา
เบิ่ง เขานำพาไปเบิ่งเด็กๆใส่เบ็ดนำไปเลาะเบิ่งเขานำพี่น้องเอ้ย แม่น้องกันก็บ่ได้ลงมาหรอกให้หน้าแต่แต่ฝนบ่ตกก็บ่เลยลงมาจักเถื่อเลย
พี่น้องมัน
ฝนตกก็ฝนตกบ่แห้ง ตกก็ตก พอลินๆเนาะเข่าก็จนว่ามันสิตายเลย
พี่น้อง
แถวนี้แถวนี้หลองน้ำพอมีน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่ แม่ เย็บกระดูก
ฝนก็บ่ตกมาปลาก็บ่ได้ลงหลีเนาะปลาลงหลีลงตอนโอ้ปลาอุ้ยลอยปลาโอ้ บ่ได้มาใส่เบ็ดปลาเนาะ น้ำมันบ่หลายใส่เบ็ดปลากะ ใส่ยามกลางเว้นใส่เบ็ดปลาเลย
พี่น้องมันนี่ พ่อดีพ่อพี่น้องก็เบื่อ
ใส่ข้างขึ้นเลยบ่
ใส่ ใส่ยามกลางเว้นน่ะมันหาเลาะกิน
เบ๊ะ
ยามกลางคืนมันก็เลาะอยู่แล้ว
ใส่เบ็ดข้างคืน
น้องแป้งแก
บรรยากาศ ทงไห้ทงงานยามมื้อแลงเนาะพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเฮาก็อากาศดีดีพี่น้องเอ้ยลมพัด เย็นวอยวอยเดี๋ยวเฮาสิไป ทาง น้องกันใส่ไปเบิ่งน้องกันใส่เบ็ดพี่น้อง เขาพ่วมกำลังขึ้น
ทำ
กันว่าฝนตกมาให้
แม่
นี่แห้งก็สิงามพี่น้องเอ้ยเขานะ
ทำคำแม่
มันอยากงามอยู่
สบายดีนะแม่ สบายดีนะแม่
โอ้ย สบายดีนะแม่อ้ายท่านแหละเหาะเถอะเดี๋ยวเราไปหอดอ้ายก่อน
สบายดี สบายดีพี่น้องสบายดีแต่ดูนะแม่
โอ้ยนะแม่อ้ายนะแม่อ้าย
ว้าว
จักแม่นเพิ่นเว้าอีหยังนะแม่อ้ายนะแม่อ้ายอ้ายคือลงไปใส่เบ็ดอยู่กลางไหนาแท้ได้สิเห็นน่ะ นี่เฮาก็สิเลาะขึ้นไปทางหัวหน้าพุ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้จักงัวไผหลุดมา มาผ่าถง จักแม่นหลายถงนะ ว่าแต่ถงหน้าเฮาถงนั่นถงนี่พี่น้องเอ้ยจักสิกินเขา หลายไปได้เลยยังบ่ได้ไปเลาะเบิ่งอยู่งัวสองโตว เฮาก็สิเลาะขึ้นไปทางพุ่นเลยทาง
สบายดีอ้าย
ทางพูนและแคบๆป่าพุ่นพี่น้อง
สบายดีนะแม่อ้าย
โอ้ยนะไม่อายไม่อาย
สบายดี
สบายดีนะไม่อาย
สบายดีพี่น้อง
กันใส่เบ็ดพี่น้อง
อ่าหมูนี่มันต้องขยง
อันนี้หน้า หน้าสว่าหางกระดำแล้วน้ำลังหมูนั่น หมูแม่นหน้าเฮา
ลุง
ผักกะแยงบ่เหรอหาม
เนี่ยมันจะเบี้ยใหญ่
อืมผักกะแยงพี่น้อง
ผู้ตัวผู้เห็นจุกใหญ่
ผักขะแยง มึงเนี่ยพี่น้องผักกระแยง
ไม่แห้งดิ
มึงเนี่ย ผักกระแยงจะมางามแท้พี่น้อง งามอะไร
เนี่ยอือได้ผัดขาแดง
เจ้าหูบ่ให้ใส่มาให้พี่น้องมึงดู หอมเยอะ หอม เอาไปเมียนใส่ต้มกบบ่
อู้ได้แม่
เออหูก็หูไป เดี๋ยวเราก็สิเลาะกันไปทางผู้พี่น้อง
แม่ อันนี้แก้วอุ้มแม่เด็กกลม ต้องไปเอา ไม่เห็น
ไม่เห็นอะไร เอาเอาสิโตกกระแท เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งหลีก่อนพี่น้อง หลีก็ <laughs> หลีหลีเฮ็ดไว้แล้วก็ฝนบ่มาปลายังบ่ทันลงจักเถื่อเนาะ ถ้าฝนตกนี่ เราก็สิมายามกัน
โอ้ โอ้
ปลา
อียังมาดูนี่นี่
ใส่
หุ่น
ปลา
ปั๊มยังดูนี่หุ่นไม่คือดูนี่หุ่น
ไม่ก็อยู่นะผู้
แม่ต้องไปก่อน
หลีพน้องกันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเมียน ถ้าฝนมาก็ยังบ่มาจักเถื่อ
ไปต้องไปก่อน
เฮาสิความไปพังผู้ใดจังได้บัดนี้ เอาไปทำไม
แม่ไปก่อน
<laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิหาทางวิ่นไป
ไปก่อน
เฮาก็สิ ไปเลาะเบิ่ง ทงไห้ทงหน้าครับพี่น้องเอ้ย
แม่มาก็นี่โอ้ยน้ำแม่เนี่ยมันจะหนักแท้
อิหยัง
มันก็ที่
จักงัวสิกินข้าวเฮาวางได้เนาะพี่น้อง
มันบุกินเหรอ
เฮาบ่ได้อยู่เฮือนเลยบ่ได้แนมลงมาให้หน้า
มันบุดุมันบุกินเหรอ
มันบ่กินดอกน้องเบิ้นว่ะคือฮู้ว่ามันบ่กินไปย่างไปเบิ่ง
อืม
หาเราเบิ่งก่อน เขาก็บ่อยากงามไปได้ดอกทางโน้นนี่พี่น้องเอ้ย
น้อง น้อง
ฝนบ่ตกใส่
มาแล้ว
มีแต่หญ้า แต่ทาง หลองน้ำเขาเมื่อหาบ้านงามอยู่ ทางโน้นเนี่ย แดงให้กว่าอีช่างให้กว่าไฟใหม่ มัน ฝนบ่ตก
แม่หาคนนั้นแง่งน้องบ่เห็น
ฝนบ่ดี อุ้ยหาไปเห็นยังพกันยังได้มืออื่นยังมาหา
แม่ พ่ออื่นน้องมาหาแล้ว แม่อันนี้บอกคะแนนถือ เอาถือ คะแนน โอ้ยนะ
อันนี้ข้าวเจ้าเฮาเฮาใส่ข้าวเจ้าสี่ไห่ ไว้หุง บ่ใส่หลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เฮาบ่ค่อยกินข้าวเจ้าเนาะ ท่านยามเวียกนี่กินแล้วสิหิวไว บ่ค่อยกินบ่เคยกินเนาะแบบว่า
เอาก็บ่ค่อย
บ่ค่อยกินแล้วก็ มันแบบกินมันบ่อยู่ท้องเฮาเพราะเฮากินข้าวเหนียวมันแต่เกิด
เอาก็เอาคือกัน
เฮาคือกันเจ้ากินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
แมว เขาเขาเต่า
ข้าวเจ้า <laughs> ข้าวเหนียว
เขาเนี่ย
เฮาสิเห็นอยู่ว่าหมองัวกินนี่
หมู
คำเลยพี่น้องเอ้ยเฮาสิ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจังมาเลาะเบิ่งเนาะ ไปโง่ไปหา เด็กๆที่ใส่เบ็ด
กูจังได
ผู้ ผู้เด็กๆใส่เบ็ดอยู่ ไป
เล่นจังไดแม่
ไปหาอ้ายหาเอื้อย แม่ทิมไม่ได้ปะกะแยง
อืม ปะปะคะแนนเฮา
โอ้ยห่วงเห็นยังปะกะแยงบ่อึด
อือ
ไป
อ่ะสีไทยตรงก็
ลมว่อยว่อยพี่น้องเอ้ย อากาศดี ทั้งป่าเฮากะ งามบ่พี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ
โดนน้องโดนน้องดูโดนโดนดู
บรรยากาศยามแลง
ดูเงื่อนไหนแม่แม่ต้นมอดูเงื่อนน่ะเสียงไปใหม่อยู่ตรงค่ะ
เสียงอะหยัง
ยังไปใหม่อยู่ตรงค่ะ
นี่เฮาก็สิไปตามเด็กๆพี่น้องเอ้ย
ไปตามหนังได้อ่านกับเปียง
โอ้ยเด็กๆอ้ายกับเอื้อยก็ไปป่านอกเนาะบ่ถานอก ในใช้น้ำคือบ่เห็นมีมีมีน้ำอยู่ที่ใส่เบ็ด
แม่
ใช่ใช่
นี่นะบัวคุ้ย บาดมาในนี่เพิ่นเห็นผู้บ่าวพี่น้อง ผู้บ่าวผู้บ่าวมาลิ้นน้ำนอง ได้โลดนี่นี่ มึงเนี่ย
ลูกไม่ใช่หนูสีตม
เอา โอ้ย เห็นแล้วคักแน่แท้
บ่มี
ยังจะคัน
สาม
เอามาจะคันเบ็ด
เจ็ดเจ็ด เสียใส่ละเสีย
<laughs> ใส่ลายก็บ่จื้อพี่น้องเอ้ย ใส่สิบกว่าคันก็ได้อยู่สิบกว่าโตเนาะ ยามสองเถื่อถึงรอบเช้ากับ ยามกลางคืนเนาะ ก็พอได้กินอยู่ เฮาบ่ได้เฮ็ดเฮาบ่ได้ใส่ขายพี่น้องเอ้ยใส่แต่พอได้กิน หาอยู่หากินเนาะ ใส่เบ็ดจ้ะ
ใส่ก็ต่ำ
<laughs> ใส่ต่ำแต่กบน้อย
ใส่ถุงบ่ถือตัวนะ
เดี๋ยวสิมาเบิ่งพี่น้อง เฮาสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งผู้บ่าวหลินน้ำน้อง ผู้บ่าวบ่าวหำแหล่บ่าวโอมบ่แท็กพากันเล่นมาขี้นอน ได้แล้วค่ำนี้พากันมาหลินน้ำอยู่ เพิ่น เบิ้น เบิ้นม่วนบ่นะ ม่วนบ่เบิ่งเขาเจ้าลิ้นน้ำ ผู้บ่าวลิ้นน้ำพี่น้อง คำนั้นยังมาหมุนน้ำปลลิปปลแมม แต่ข้าวสมัยแม่น้องกันยังน้อยลิ้นน้ำหวย เบิ่งคักเบิ่งแน่อยากลิ้นน้ำเขาได้นะพี่น้องเอ้ย น้ำมันเลิกบักหลาบ่ลงได้ลูก ผู้บ่าวลิ้นน้ำเนาะ คลิปนี้เฮาก็แสดงอำลาพระจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล้าบ้านนาในเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกหม่องทุกบ่อนส่งมาลำด้วยเบิ้นสบายดีลูก หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามา โอ้ยหันหน้ามาดีๆบ๊ายบายก่อน